ในการเตรียมสัตว์เพื่อแสดงโชว์ ผู้ปฏิบัติงานจะต้องทำการศึกษาพฤติกรรมสัตว์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดทั้งแก่ผู้ฝึกและนักท่องเที่ยว ซึ่งในแต่ละปีจะมีการจัดการฝึกอบรมจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จากองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย เพื่อฝึกความชำนาญและแลกเปลี่ยนความรู้ของเจ้าหน้าที่จากสวนสัตว์ต่างๆร่วมกัน ซึ่งในการแสดงโชว์แต่ละประเภท ผู้ที่อยู่ประจำลานโชว์จะทำหน้าที่คล้ายคลึงกับ zookeeper เพียงแต่จะเพิ่มบทบาทของการนำเสนอความสามารถของสัตว์ให้แก่นักท่องเที่ยวทั่วไป การฝึกสัตว์นั้นจะไม่มีการทรมานสัตว์แต่อย่างใด เพียงแต่ผู้ฝึกจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์นั้นๆอย่างถ่องแท้ และเข้าถึงสัตว์ให้ได้ เพื่อให้เกิดความคุ้นชินแก่สัตว์ ที่สำคัญคือต้องมีความมั่นคงและแน่วแน่ ซึ่งจะทำให้สัตว์เชื่อมั่นในตัวผู้ฝึกด้วยเช่นกัน ได้แก่ แมวน้ำ นากเล็กเล็บสั้น นกกาหัง ในส่วนของนากเล็กเล็บสั้น เป็นนากที่เล็กที่สุดในโลก ตัวเต็มวัยมีน้ำหนักไม่เกิน สาม กิโลกรัม มีเล็บที่ค่อนข้างสั้นมาก หรือเรียกได้ว่ากุด มีประสาทสัมผัสที่อุ้งตีนดี สายตาดีมากทั้งบนบกและใต้น้ำ หูมีลิ้นสำหรับปิดไว้กันน้ำเข้าได้ ทางสวนสัตว์สงขลาได้นำนากเล็กเล็บสั้นมาใช้ในการจัดการแสดง โดยเริ่มจากการทำความคุ้นเคยระหว่างผู้ฝึกและสัตว์ ด้วยวิธีการป้อนอาหารกับมือ และใช้เสียงเป็นสัญลักษณ์ เพื่อให้สัตว์จดจำ โดยนากต้องแตะกระป๋องก่อนได้กินอาหารนั่นคือรางวัล ในทุกๆเช้า zookeeper จะมีการชั่งน้ำหนัก ทำความสะอาดคอกกักก่อนเริ่มการแสดงโชว์ นกกาหัง เป็นนกขนาดใหญ่จำพวกนกเงือก มีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดเล็ก จนกว่าจะโตเต็มวัยและหาคู่ได้ ด้วยวิถีชีวิตตามธรรมชาติของนกเงือก และยังเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ระบบนิเวศของป่าไม้ มีความอุดมสมบูรณ์อีกด้วยเช่นกัน ทั้งยังเป็นนกที่มีนิสัยรักเดียวใจเดียว ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่น่าสนใจ จุดเด่นของนกกาหัง เป็นสัตว์ที่มีความจำที่ดี เมื่อเห็นศัตรูก็จะพุ่งตัวเข้าใส่เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากภัยอันตราย สวนสัตว์สงขลาได้นำนกเงือกมาใช้เป็นสัตว์ในการทำการแสดงโชว์ โดยเริ่มจากการป้อนอาหารด้วยการใช้นกหวีดเป็นสัญลักษณ์เสียงในการกินอาหาร หลังจากนั้นเรียกสัตว์ด้วยการขึ้นมือ เพื่อไม่ให้เกิดความหวาดระแวงระหว่างสัตว์กับ zookeeper ก่อนทำการเริ่มขึ้นแสดงโชว์ในทุกๆครั้ง zookeeper จะทำการเตรียมอาหารประจำจุดต่างๆ เพื่อให้สัตว์ได้จดจำตำแหน่งของตนเองที่ได้มีการเตรียมไว้ การเตรียมสัตว์ของเจ้าหน้าที่เพื่อขึ้นแสดงจะต้องอาศัยความรักสัตว์ การดูแลเอาใจใส่ ทางสวนสัตว์สงขลาจะเน้นการให้รางวัลเพื่อเป็นการตอบแทนในการแสดงโชว์ของสัตว์แต่ละครั้ง และจะให้สัตว์กินเต็มที่เมื่อเก็บเข้าคอกกัก แมวน้ำเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงใหญ่สัตว์ตีนครีบ ลักษณะโดยธรรมชาติ แมวน้ำเป็นสัตว์เมืองหนาว ไม่สามารถอาศัยอยู่ในน้ำในระยะเวลานานๆ จึงมีขาหน้าและขาหลังเป็นลักษณะพังผืด และมีครีบข้างตัว เพื่อช่วยในการเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำได้ ทางสวนสัตว์สงขลาได้นำแมวน้ำสายพันธุ์คัปเปอร์ฟิลด์สายพันธุ์แอฟริกาใต้มาใช้ในการจัดแสดง เพราะเป็นแมวน้ำที่มีพฤติกรรมการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถปรับตัวเข้ากับ zookeeper ได้อย่างดี ก่อนเริ่มการแสดงในแต่ละครั้ง zookeeper จะมีการเตรียมอาหารโดยการหั่นปลา ปลาที่นำมาใช้จะเป็นปลาทูผสมกับวิตามิน และเกลือเป็นอาหารเสริม เพื่อเน้นในการบำรุงสายตาการเตรียมความพร้อมในแต่ละวัน zookeeper จะดูแลทำความสะอาดคอกกัก ภายในคอกกักจะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ เพื่อให้แมวน้ำได้ดำรงชีวิตที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด